โหลโหลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ LongChillPark ง่า
โย่ ฮัลโหล
ฝั่งนี้เหรอ อยู่กับใครจุดแดง
ยา เหมือนในนี้จะมี แล้วมึงปิดใส่กู ว้า
<laughs> โอ้ยมีคนจะไปไฟสิก โอเค เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คุณจะมาเอซิดมาทำไม
อ๋อ โอ้หล่นไปละแป๊บนึง
นู่นข้างหลัง
เข้าไปดูครับ แต่เดี๋ยวผมไปดู
หยุดหยุดหยุด หยุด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 ถือ
ของอาร์มีจุดแดงอันหนึ่งนะ ด้านหลังมันมีของอ่ะแต่มันต้องกระโดดข้ามไปหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อาร์มเข้าไปแล้ว
อ่า โยนวอลไว้ใช่ไหม
ใช่
มีทั้งจุด กลับเลยก็ได้มีสองจุด ด้านหลังมีสลามอ่ะ
อาร์มดูข้างหลังดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
กลับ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 
เอา
ไปดีกว่า
นายของมาครบปะ ชิลลี่กับอาร์มกลับมาเลย
ไม่ครบ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เราไปเก็บรัง
เฮ้ย
พึ่งดีกว่า
อาร์มกับชิลลี่ขาดของมีของอยู่หน้าประตูอยู่มาเก็บมาไม่ครบ
ของหน้าประตู
ที่ทางหลักที่ทางหลัก
ของหน้าประตู
ชิลลี่ขึ้นมาเลยก็ได้อาร์มน่าจะไปแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา
ช้าเรา ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันร่วง
อุ้ยไม่ถล่มหรอกสะพานแข็งแรงพี่
แข่งก็บ้าแล้วดูเหล็กดิ โอ้โห อันนู้นอันนู้นอันนู้น
ไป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 
ก็แก๊กก็แก๊กเลยเมื่อกี้ เออเนี่ยแข็งแรงจริง กำลังกลับครับ
โอเค
เก็บพึ่งกันหรือยังนะ
น่าจะยังนะ ยังได้ยินเสียง บาบูดมาอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เก็บรังผึ้งให้หน่อยเก็บรังผึ้งให้หน่อย
ออกออกเลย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 ออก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 
โอเคโอเคออกเลยออกเลยออกเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
ออกออก
ขึ้นเลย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 
ออก วับไม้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 
ทำไมอีตัวนั้นตามอ่ะ
ไหนวะ
วับไม้วับไม้วับไม้
หยุดหยุดหยุด
โอ้ยมันติดไอ้นี่
กดแล้วกดแล้ว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทัน มันติดไอ้เนี่ยโอ้โห
ติดอะไร
ไม่ตายเหรอ ติดอีนี่อีนี่
จึงโจะ
มันติดอีนี่ ติดสมุด มันหยิบสมุดขึ้นมาเฉยเลย
ได้ละอยู่กันสามคน
เมื่อกี้ทำไมนกมันตีอ่ะอีลิงอ่ะมันตี
หึ ไม่เมื่อกี้พึ่ง
ลิงมันพุ่งมาหาไม้ด้วย
เหี้ย
เอ๊ะ
มีอะไรอ่ะ
อะไรนะไม้
เฮ้ยพี่ข้างล่างมีทางไปนะ
ไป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 
ไม่มีอ่ะ แล้ว อยู่ชั้นล่างเหรอ
มี ไอ้อาม
เฮ้ย
ไม่มี
มี
ผมเจอลูกสนุก
เดี๋ยว
อะไรล่ะครับ
ทิ้งไว้ก่อน
อุ้ย
หมดตัน โอ้โหอันนี้แม่งบังจัดมองไม่เห็น
เรากลับกันดีกว่าพี่
กลับก่อนกลับก่อน คือได้ปะ
อืม ฮัลโหล
ดีฮะ
เ
จริงๆเราซื้อ invert teleport มาด้วยนะ
ออลืมใช้เลย
เออ อยากใช้ปะล่ะ
ไปวะพี่
ไปดีปะ
หนูกดให้นะ พร้อมไหมคะ
อ่ะทางนี้
พร้อม
พร้อมนะ โชคดีค่ะ
เจอกัน
บ๊ายบาย
เวลามันกลับมาได้
พี่อาม
ฮะ
พี่เดินพี่เหมือนพี่โดนสิงเลยอะ
<laughs>
แล้วหนูก็แบบเชี่ยทำไมพี่อามไม่ตอบวะหนูก็เลยขึ้นไปข้างบน หนูเล็งอยู่เนี่ย นะ
ไม่
โอเคครับ แต่หวัง
พร้อมนะ
ว่าจะมีชีวิต
ผมว่าจะรอดกลับมา
โชคดีค่ะ เดี๋ยววาร์ปศพกลับมาให้
เอ้า
เหี้ยแม่มึง กวนตีนมากอะ
เชี่ย ไกลเกิน
8:30
ไป
เอ้ยเอากุญแจไปด้วยห้องข้างบน
ไปอีกรอบ
ฝั่งซ้ายข้างบนฝั่งซ้ายประตูที่สองอ่ะ อ่ะ เอางี้เลยเหรอ
เฮลโล
สวัสดีฮะ
เอ๊ะปลาตรงไหนวะ
สวัสดีครับเจ๊จี๊บ
ดีจ้า
เล่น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 กันอยู่
โอเค ไม่เป็นไรนี่เล่นกันชินอยู่
โอเค
안녕, 안녕.
ไม่ทำอะไรง่วงแล้วอ่ะ
โอ้ย
จบแล้ว ปลาตัวฟ้ามันเอาไปทำอะไร
อุ้ย แล้วเราต้องสร้างเซิร์ฟยังไงอ่ะพี่จี
นั่นแหละ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าสร้างเซิร์ฟยังไงนะ
อืมจบแล้ว
เก้าตัวเลยเหรอ ตายแล้ว
แม่งเอ้ย
เอ๊ะเขาตายแล้วเหรอเขาตายได้ไงอ่ะ
ได้เหรอ
ตัน ตันตันตัน
ทางขวา
ออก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  ออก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 
หนีไฟไหมพี่ เราวางของให้พี่วุฒิขนกลับดีกว่า
โอเคโอเค
เอาไปหนีไฟกันดีกว่า
ไว้ตรงบันไดไหมล่ะเฮ้ย
วางของให้พี่วุฒิขนกลับนะครับ วางของไว้ให้พี่วุฒิขนกลับนะ อยู่ตรงบันได
ตัน อามอามอาม ว้าย อาม มึงอาร์มโดนสิงเหรอ อาร์มอ่ะ
กลับเลย
อาร์มใส่หน้ากากอยู่อ่ะ
อ่าโอเค ออกมาเลยออกมาเลยอย่าไอ้นี่ รีบรีบรีบออกมาเลยนะ มันตามออกมาอีตัวนั้นอ่ะ มาชิลี่บอกอาร์มใส่หน้ากากไม่น่าจะใช่อาร์ม